Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่สร้างจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พร้อมกับสัตว์นำโชคที่จะช่วยค้ำจุนในด้านต่างๆ นั่นก็คือหลวงพ่อปานนั่นเองครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปที่สาม ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโคระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงอภิญญารูปหนึ่งที่บำเพ็ญบารมีเพื่อพุทธภูมิในชาติสุดท้าย แม้ว่าจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตาม ชื่อเสียงของท่านยิ่งเป็นที่รู้จักในบรรดานักสะสมพระเครื่องทั้งหลาย และการสร้างพระของท่านนั้นก็ไม่เหมือนกับวัดอื่นๆ คือ ท่านมักจะสร้างเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสัตว์พาหนะ อันมีครุฑ หนุมาน เม่น ไก่ นก และปลา เป็นต้นครับ พระครูวิหารกิจจานุการ หรือหลวงพ่อปานโสนันโท ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของนายสะอาดและนางอิ่มสุทธาวงศ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมา วัดบางนมโค โดยมีหลวงพ่อสุน วัดประหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระอาจารย์จ้อย วัดบ้านแพน เป็นพระกัมมาวาจาจารย์ พระอาจารย์อุ่ม วัดสุธาโพธ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่าโสนันโท ต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุนพอสมควรแล้ว จึงได้เดินทางไปศึกษาพระปริยัติธรรม ณ วัดสะเกษ กรุงเทพมหานคร และวัดเจ้าเจ็ดในพระนครศรีอยุธยา เรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย และพระอาจารย์โหน่ง อินทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดคลองมะดัน เรียนวิชาสร้างพระเครื่องดินจากชีปะขาว เรียนการปลุกเสกพระเครื่องและเป่ายันเกราะเพชรจากพระอาจารย์แจงสวรรคโลก ได้รับพระคาถาปัจเจกโพธิสัตว์มาจากครูพึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ หลังจากนั้นท่านจึงได้มาอยู่ที่วัดบางนมโค และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิหารกิจจานุการ กิจวัตรของท่านคือหลังจากที่ท่านฉันภัตตาหารเพลแล้ว ท่านก็จะมาสงเคราะห์ชาวบ้านตลอดทั้งวัน และการทำน้ำมนต์เพื่อรักษาคนไข้ รวมทั้งผู้ที่ถูกกระทำคุณไสยด้วย หลวงพ่อปานโสนันโทนั้นได้ละสังขารในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รวมสิริอายุได้ หกสิบสาม ปี บวชพระมาได้ สี่สิบสอง พรรษา เหลือแต่มรดกที่ล้ำค่า เช่น พระเครื่องดินเผา ยันเกาะเพชร พระยันชนิดต่างๆ และพระคาถาปัจเจกโพธิสัตว์ มอบให้แก่ศิษย์สืบไป ลูกศิษย์ของท่านที่สืบทอดวัดบางนมโคต่อจากท่านคือ หลวงพ่อเล็กเกสโล เจ้าอาวาสรูปที่สี่ของวัดบางนมโคครับ ซึ่งหลวงพ่อปานรุ่นกฤษฎาภินิหารอำนาจเมตตาแคล้วคลาดไม่จน ด้านหน้านั้นจะเป็นหลวงพ่อปานทรงครุฑ ส่วนด้านหลังมีไก่ ปลา หนุมาน เม่น นก ซึ่งความเชื่อผู้ที่บูชาหลวงพ่อปานคือ พิมพ์ทรงไก่ มีดีทางด้านการทำมาค้าขายและเมตตามหานิยม พิมพ์ทรงครุฑ มีดีทางด้านอำนาจราชศักดิ์ เหมาะสำหรับข้าราชการชั้นเจ้านาย พิมพ์หนุมาน ดีทางด้านการปกครองแคล้วคลาดคงกระพัน เหมาะสำหรับข้าราชการตำรวจทหาร พิมพ์ทรงเม่น ดีทางด้านเกษตรกรรมทำสวนทำนา หรือนักค้าที่ดิน พิมพ์ทรงปลา โบราณว่าค้าขายทางน้ำจะช่วยได้ดี พิมพ์นก เสริมความสำเร็จให้คนที่มีอาชีพทางการสื่อสาร นักพูด นักแสดง นักกฎหมาย นักการทูต และพ่อค้าที่จำเป็นจะต้องใช้การเดินทางอยู่สม่ำเสมอครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาหลวงพ่อปาน ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเราครับ สวัสดีครับ